สวัสดีครับ ผมชื่อธงเทพรัตนธรรมนะฮะ เป็นศิลปินท่านหนึ่งที่ได้ ร่วมแสดงภาพในงาน ที่นี่นะครับ ผมจบวิทยาลัยเพาะช่าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ ก็ใช้เวลาว่างเพื่อทำให้ ตัวเองมีความสุขกับงานศิลปะแล้วครับ ถึงจึงได้มาร่วม <coughs> แสดงภาพภาพวาดของของโครงการอันนี้นะครับ คืองานของผมส่วนใหญ่จะเป็นงานแนวจินตนาการนะฮะ เป็นงานที่จะจะไม่เหมือนธรรมชาติ คือได้นำความงามของกริยาท่าทางของคนและสัตว์นะครับ รวมทั้งต้นไม้และสิ่งประกอบต่างๆ ก็แรงบันดาลใจก็ ก็คงได้มาจากงาน จิตรกรรม ฝาผนังตามวัดวาอารามของไทยแหละครับ เพราะเพราะว่าผมเป็นคนชอบชอบดูชอบงานศิลปะที่มีมีอายุนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ใช้ก็ใช้สีอะคริลิกนะฮะ สีอะคริลิก ผสมน้ำ แล้วก็ซึ่งสามารถ มีความทนทานก็ก็น่าจะเป็นก็หลายสิบปีแล้วครับ ถ้าถ้าถ้าเราเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ที่ร่วมแสดงก็มีเช่น เช่นเป็นงานนำเสือมา สัดส่วนของเสือกับมังกรมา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  มารวมกันนะฮะ มารวมกันในภาพภาพเดียวกัน แล้วก็ใช้ลีลาความสง่า <coughs> ความสง่างามของของของสัตว์ทั้งสองนะครับ ออกมาเป็นภาพนะครับ มังกร มังกรที่ที่ที่ได้ร่วมแสดงก็มีความศรัทธาอย่างหนึ่งแล้วครับ ศรัทธาที่ว่าเคยสังเกตว่าทำไม ชาวจีนเขาถึงนิยม มีภาพมังกรติดไว้ตามบ้าน โดยทั้งศาลเจ้าอะไรต่างๆด้วยนะฮะ ตอนหลังก็ได้มาศึกษาก็ เขา คือความนับถือก็กลายมาเป็นตำนานแล้ว น่าจะเป็น พันเป็นพันพันพันปีนะฮะ ที่ว่าเชื่อว่ามังกรถ้ามีไว้บูชาสักการะแล้วจะนำความ สุขความเจริญมาสู่คนคนก็ก็ก็อยากอยากจะเชิญชวนท่านท่านที่มีความสนใจในในงานพวกจินตนาการที่เป็นศิลปะแบบไทยๆนะฮะ คือภาพไทยจะเป็นเอกลักษณ์ มันจะมีประมาณสองมิติ มีระยะใกล้กับไกลนะครับ มันมันไม่เหมือนภาพทาง จิตรกรรมสากลนะฮะ จิตรกรรมสากลจะมีอยู่สามมิติคือใกล้กลางไกลนะครับเป็นเป็นสีเก่าแก่ที่สมัยโบราณนะฮะเขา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 ใช้กัน แต่เรานำมาเสริมสร้างให้มันมีสีสันสดใสขึ้นขึ้นเล็กน้อยนะครับ ครับก็อยาก <coughs> เรียนเชิญมามามาชมกันนะครับก็คิดว่าคงจะพอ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 ใจของของท่าน อยู่อยู่บ้างนะครับ